ก็สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ คลิปนี้นะครับครูก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Web App นะครับ ก็ให้นักเรียนเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของนักเรียนนะครับ แล้วก็มาที่หน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วก็ ไปตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับที่เป็นรูป คนและมีตัวบวกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ คิว อาร์ Code ครับ หลังจากนั้นก็เอา คิว อาร์ Code นะครับมาส่อง ตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีลิงก์ด้านบนขึ้นนะครับ ก็ทำการแตะลิงก์ด้านบนนะครับ ลิงก์ตัวนี้มันก็จะนำทางไปยัง Web App นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งลงในสมาร์ทโฟนเรานะครับ จะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่ม Web App ในหน้าจอหลักนะครับ ให้เราทำการคลิกเลยนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็กดคำว่าติดตั้งครับ โอเค แค่นี้ครับ Web App นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งลงใน มือถือของนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ กดกาออกได้เลยนะครับ เห็นไหม กดกาออกเลยนะครับ Web App ของ เราก็จะถูกติดตั้งนี่ครับ จะเป็นไอคอน สีน้ำเงินนะครับ ครูเปิงมาง FC นะครับ แล้วก็กดเข้าใช้งานนะครับ Web App ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ สามารถเช็คชื่อเช็คเวลาเรียนนะครับของนักเรียน นะครับ ผลงานนักเรียนต่างๆ หรือกระทั่ง นักเรียนจะส่งงานครูนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้ งานผ่านแอปตัวนี้ก็ได้นะครับ อัปโหลด ผ่าน Google Drive นะครับหรือนักเรียนที่อยากจะทราบผลการเรียนนะครับ ก็ลองไปที่เมนูอื่นๆดู นะครับเมนูอื่นๆก็จะมีประกาศผลการเรียนส่งงานแก้ศูนย์รมส นะครับ ประเมินครูผู้สอนนะครับ รวมถึงห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ เป็นข้อสอบแบบออนไลน์ด้วยนะครับ ผลงานต่างๆนะครับ ตามนี้ครับ ก็ ลองติดตั้งนะครับ แล้วก็ ลองใช้งานดูนะครับ หากมีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด หก นะครับ หรือจะ เยี่ยมชมเว็บไซต์ก็สามารถคลิกที่ปุ่มเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการติดตั้ง Web App เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ